สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่ร้าน BTU Cafe นะคะ จริงๆตั้งใจเดินมาเพื่อจะซื้อกาแฟกินนะคะ ก็ช่วงพักเที่ยงพอดี วันนี้รู้สึกคนไม่เยอะมากนะคะ เรามาก่อนเที่ยงนิดนึงนะคะ ประมาณ 11 โมง พอสั่งกาแฟเสร็จปุ๊บก็ นึกอยากกินไก่เกาหลีนะคะ ก็สั่งเป็นเซต เล็กมานะคะ ก็คือจะเป็นไซส์ S นะคะ ตรงนี้ราคา 99 บาทค่ะ เขาก็จะมีเป็น หัวไชเท้าดองนะคะ แล้วก็ข้าวญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีไก่ 4 ชิ้นค่ะ สามารถเลือกซอสได้นะคะ เป็นซอสกระเทียม แล้วก็ซอสเผ็ดเกาหลีค่ะ ตรงนี้ก็ได้มา 4 ชิ้น จริงๆอยากกินเยอะกว่านี้นะ แต่รู้สึกแบบแค่นี้ก็อิ่มแล้วนะคะ ความกินก็จะเลอะเทอะนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นสไตล์อ่ะ มันต้องกินแบบนี้เลยนะคะ ใช้มือแบบนี้เลย ตอนนี้เป็นซอสเผ็ดค่ะ แต่ซอสเผ็ดก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้เผ็ดมากนะคะ สำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดก็น่าจะกินได้นะ แล้วก็ อิ่มหนำสำราญนะคะ กินบรรยากาศก็สามารถ นั่งได้ชิลๆค่ะ พอตอนเที่ยงคนก็เริ่มเยอะนะคะ ทยอยมา เราก็นั่งกินจนหมดเลย อันนี้คือ ผลจากการกินนะคะ